แสงไม่ได้ ดูหมูเด้ง
วันนี้มาทำภารกิจกันที่ร้านข้าวซอยอีอีกร้านข้าวซอยที่คนรีวิวเยอะมากกระซิบว่าผักดองที่นี่คือของที่เราคุ้นเคยหรือเปล่า
เป็น แต่เขา
จานนี้คือข้าวซอยเนื้อเส้นสดดองมาให้เยอะดีและที่สำคัญ
ผัก
แค่เห็นสีเห็นสัมผัสก็เริ่มสงสัยแล้ว เฮ้ยแล้วรสเปรี้ยวละมุนไม่แรงเกิน แถมหอมเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นี่มันผักดองของตราแม่บ้านชัดๆเรื่องของรสชาติเนี่ยถ้าเป็นคนที่กินข้าวซอยบ่อยจะรู้ว่าผักดองดีเท่ากับยกระดับจานหลักดองของตราแม่บ้านคือดองได้
เพราะผัก
balance ไม่เปรี้ยวโดดเกินไปและไม่กลบรสแกง ใครสายข้าวซอยชอบความจัดจ้านแบบ balance แวะที่ร้านนี้เลย แล้วก็ขอให้ลองผักดองด้วยนะ เพราะของดีมันอยู่ข้างจานจ้า
กดติดตามไว้นะ
จะพาไปบุกร้านลับอีกเพียบ